ขอโทษนะคะ พูดถึงงานวันนี้เป็นงานเปิดห้างนู่นนี่นั่นนิวเคลียร์อยู่กลางลูก ขอพี่เนยถ่ายรูปลงก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ แสงมันตกหน้าน้อง อย่าขึ้นข้างบนนะคะ ขอโทษนะคะ น้องมองกล้องลูก ขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ เข้าเลยค่ะ เด็กๆเข้ามาเลยค่ะ แฟนคลับขอความร่วมมืออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะคะ ให้น้องๆนักข่าวสัมภาษณ์ก่อนนะนะ แป๊บนึงนะคะ อ่าค่ะ ไปค่ะ พี่คะพี่คะกล้องค่ะ ไปพร้อมค่ะ ไปเลยค่ะ
ก็ ตามด้วยนะฮะแล้วก็มาที่หัวหินครับมา ด้วยแล้วก็ ห้าง นะครับสำหรับ ครับคือวันนี้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนๆคลับด้วยนะครับทั้งทั้งไบร์ทเองนะฮะแล้วก็ตามเข้ามากันเพียบเลยครับที่เชียร์ด้วย
ใช่ค่ะสู้เราไม่ได้จริงๆ
ทำไมล่ะ
ล่าสุดข้างซ้ายก็
นี่นี่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
ค่ะก็เก่งมากเลยนะคะเข้ามา แล้วเราก็คือแบบ มาก รู้ราคาก็
ครับ
ถูกมาก
ใช่
มากแบบราคาสองร้อยบาท เนื้อผ้าครีมมากมากขึ้นขึ้นไปอยู่ได้เลยแบบ
เออ
ของได้ของ
ได้ของเยอะมาก
ค่ะ
ครับผม
ตูมตามคะคิดยังไงบ้างที่แบบมีห้างใจกลางเมืองหัวหินแบบนี้คนที่อยากได้ซื้อของที่แวะมาหรือเปล่าคะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นเป็น เอาง่ายๆคือถ้าว่าจัดส่งเลยนะฮะคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วครับมาหัวหินอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดมีห้างแหล่งช้อปปิ้งที่แบบว่าเราสามารถสะดวกแล้วอีกอย่างหนึ่งของถูกและได้ถูกใจด้วยเนี่ยนะครับผมว่าโอเคสำหรับทุกคน มาเที่ยวก็จะคุ้มค่ากันนะครับ
ไบร์ทคะห้างนี้ชื่ออะไรคะหลายคนอาจจะไม่รู้ชื่ออะไร
ก็ที่ห้างโคโลนีครับ ก็อยู่ที่หัวหินนะครับเพิ่งเปิดใหม่ก็เลย ก็แบบเชิญพวกเรามาเดินแบบก็เป็นการเปิดตัวห้างครับก็เป็นครั้งแรกในการเดินแบบของไบร์ทด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นตอนแรก แต่ว่าพอทำไปมันก็รู้สึกสนุกครับแล้วก็เป็นร้านค้าก็เป็นกันเองทุกคนสามารถคุยได้สบาย
นิวเคลียร์คะเห็นน้องเดินแบบครั้งแรกแบบโอ้ ตื่นเต้นไหมน้อง
ตอนแรกน้องซีเรียสมากน้องมาถามยังไงยังไงพี่ยังไงต้องต้องหยุดยังไงขอท่าตลกได้ไหมแบบ
<laughs> ก็รู้
เครียดมากเครียดมากเลยค่ะพี่เติ้ลดูด้วยนะคะว่าเขาเดินยังไง
ตูมตามมาคะน้องมาถามไหมว่าแบบต้อง
เครียดแค่ไหน
อะไรครับ
เดินยังไงอะไรยังไงบ้าง
โจน้องโจ
ก็ไม่ไม่ถึงกับถามครับแต่ว่าผมเสนอแนะมากกว่า ผมเดินให้ดูแบบฮาๆมากกว่าครับผม ครับก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ
เป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับสามคนวันนี้สนุกสนานแค่ไหนคะ
การร่วมงานครั้งแรก
ได้อยู่เนาะพี่เล็กเนาะ
น้องค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ห่างเท่าไหร่นะห่างแค่ปีเดียว
<laughs> นะโอเค
นะคะก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับทางก็เดี๋ยวจะมา
ครับ ครับ
อ่าฝากฝากถึงแฟนๆว่าใครจะมาช้อปปิ้งที่นี่ ไปเองอ่ะนิวเคลียร์พูดเลยลูก
นะคะก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะแห่งนี้ไปของหัวหินเนี่ย ที่ดีมากๆแล้วก็ราคาถูกด้วยมีร้านอาหารเยอะแยะด้วยแล้วสามารถช้อปปิ้งนะคะยังไงก็ถ้ามาเที่ยวหัวหินก็อย่าลืมแวะมาที่หัวหินนะคะ
โอเคค่ะขอสัมภาษณ์เดี่ยวตูมให้เลยตูมตามอ่านิวเคลียร์แล้วก็ไบร์ทยืนรอตรงนี้ก่อนลูก ระวังไมค์เข้าลูก โอเค พร้อมนะคะไปเลยเด็กๆไปค่ะ แป๊บนึงนะคะขอน้องทำงานแป๊บนึงนะจ๊ะ พร้อมไป
ชายเกาหลีมากเลย ไปมองกล้องนี้หน่อยลูก ไป มาต้น
ไม้ไงน้องหน่อย ก็ เที่ยวด้วยกันแล้วก็เป็น คนที่ ครับที่เราฟังเขา
มาก
พอได้นะแต่ไม่ได้หลายคนนะ ก็อยากจะพาคน
ขึ้นมาได้ลูก คนหล่อทำอะไรก็ได้ ไบร์ท
การแล้วก็
กินนม กินนมก็สวย
ไบร์ทครับลูกไบร์ทครับ นิดหนึ่งไบร์ทลูก
ไรเดอร์นอนดึก
ก็เป็นเพื่อนกันครับ
น้ำลายน้ำลายจะว่า
เรา เพราะว่า ผู้ใหญ่เขา
กินกาแฟค่ะเรา
แค่
มาถึงเมื่อเช้า ตัวขาย
เราก็ทำกันครับ ตอนนี้คือ มาเก้าเหมือนกัน
เข้าไปโปรโมท ซื้อของ พอเลยเข้าไปไปโปรโมท
เป็นคนชัดเจนอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวมองเลย
มากกว่าว่า คน
ใช่
แน่นอนแฟนคลับผมก็รักแต่ว่า
ใช่ลูกไปไหนที่ไหน
ก็มีในครอบครัว
คันใหญ่เลยอะ
ผมว่า เขาอยากให้เราแข็งแรงก่อน โตแล้วก็จะดูแลได้ ถ้ามันแข็งแรงเนี่ยเรื่องนี้เราก็ไม่ห่วงเรารู้ว่าเรา
ตาม
ทุกวันนี้ก็คุยกันนะครับ ไม่แปลกนะครับ
ได้
ใช่ครับผมว่าผมว่าแฟนผมไม่ได้ซีเรียสไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า แฟน ถ้าเรามีเพื่อนแล้วเป็นเพื่อนสนิทแล้วเราดูแล ก็คงก็ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
พี่หนุ่ม
กินกับโยเกิร์ตกับแอปเปิ้ลเขียว กินแทนข้าวอ่ะ
หน้าหนาวใช่ไหมครับ ตอนนี้ มาเองครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับหลายๆคนคิดว่าช่วงฤดูหนาวหรือว่าอากาศหนาวเนี่ยมันจะผ่านไปนะฮะครับจริงๆผมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าน้ำอุ่นของเรานะฮะจะทำให้แผลแห้ง แล้วก็ทาครีมบำรุงก่อนนอนแล้วก็
ปั้น
อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้ากลัว
อ่ะต่อไปไปมาจะรอก่อนลูกให้ไปต่อไปจะเอาเอาใครก่อน เอาบทเชียร์นะคะนึงให้เคลียร์มันก่อนแป๊บนึงนะ
บายบายหันหน้า
เจอถาม
ตอนแรกนึกว่าไม่มีคนมา ตอนแรกคิดว่าไม่มีใครมาใช่ไหม
เดินแบบดีแล้ว
ตอนแรกคิดว่าไม่มีใครมา นึกว่ามาคนคนมาน้อย
แต่เดินดีนะหลังตรงแล้ว หลังตรงแล้วไม่ตรง
ส่งให้ดูก่อนพลาง
สาเหตุหลักๆของการทะเลาะครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่ คือหลายคนบอกอาจจะ
ๆไม่รู้ไม่รู้
หรือเปล่า
ไป ขอบ้างด้วยนะ
เดี๋ยว
กลับด้วยนะ
หลับตาพอดี ขอคุณเกียร์สักลูกนะ
เย็นเย็น
คุณเกียร์สักลูกบายคุณเกียร์สักลูก
มากันแล้วแล้วเก๋าอ่ะแล้วเก๋าอ่ะ
มันเฉินแล้วนะ
เอาเก๋าเก๋านี่เก๋าเก๋า เก๋าเหรอเนี่ย
จมูกบานแล้วจมูกบาน ใช้ของเลยเนาะของ
ไม่น่าเมื่อกี้หลังตรงหลังตรงเลยเดินหลังตรง
ไปต่อค่ะ
ไม่คุยกันนะ
กลัวไหมคะว่าหลายคนจะมองว่าแบบระหว่างที่แบบอ่ะ
สองหายไปไหนไม่รู้
และ จะมีไม่
โอ้โหไวไปมาก
โอ้
สองเนี่ยหายตัวแวบ ไบร์ทอยู่ไหนอยู่ด้าน
ค่ะค่ะว่า
นั่นน่ะลืมดูไบร์ท
พอเราประกาศไปว่าเราถอยออกมา
ตินให้แม่ตินดูได้ไหม
เพิ่มเติม
ไม่จะให้ส่งเบอร์แม่ให้แม่ตินไงส่งเบอร์พี่ตินในไลน์อ่ะ
แล้วเราแบบครั้งนี้จะแบบปรับความเข้าใจที่โอเคหรือไม่โอเคสำหรับตัวเราเองนะตอนนี้ใจเราเริ่มอ่อนหรือยัง
ค่าอะไร
มากเกินไป ไม่น่าไปไหน ว่าถ้า
ยังไม่ได้สัมภาษณ์ ไปไหน
แต่ไปค่ะนะตอนนี้ยังใช้คำว่า
ร้อน
คนจะอยู่ได้หรือเปล่าคะสำหรับหัวใจ ไม่เป็นไรส่วนหนึ่งเราก็อยู่ได้เขาอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น เอออย่างนั้นแหละ ไม่บังค่ะไม่บัง โอเคนะคะเคลียร์ค่ะไป ไปลูก มา สู้
นะคะ
เป็นไงบ้างเคลียร์
ไปแล้ว
จัดไป
ชอบนั่งเลย เผลอเลยไม่จำได้
พร้อมนะโอเคนะคะ
ลืมก็ได้พี่
มา
เมื่อก่อน คือที่เราสามนะคะแต่พอเป็น
ไปกลับ
มาก สามเราถ้าแพ้ถ้าแห้งเมื่อไหร่ ทันทีก็เลยห้ามปล่อยให้ผมแห้ง รักษา
เราแบบเป็นสาว
ป้องกันแก้อยู่ระยะเวลา มากเนี่ยแก้ไม่ได้ด้วยก็ไม่เป็นไรก็รักษา
ค่ะไป เอาดีๆเร็วเคลียร์เร็วมา มาขอขอภาพนิ่งก่อนค่ะ แปดเอสแปดเอส ถือมาเจ๊ขายให้ โอเค ตื่นเต้น
ตอนนี้นะครับก็เพิ่งออกจากบ้านเอฟนะฮะก็พรีเซนเตอร์แรก ชื่อเพลงว่า Double Say No ชื่อเพลงเร็วแล้วก็ไบร์ทก็เพิ่งถ่าย วี ไปด้วยครับก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้เดินแบบวันแรก บอกว่าเมื่อกี้มีอาการตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ ตื่นเต้นมากครับก่อนก่อนจะเดินย่างก้าวออกไปเอาโอ้โหแบบ เอาว่า <laughs> ก็แต่ว่าพอเดินออกไปก็รู้สึกสนุกครับเพราะว่าได้ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆก็รู้สึก
ตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีร้องเพลงไหม
ตื่นเต้นกว่า
ต่างกันยังไงอะ
คือร้องเพลงนี่คือแบบว่าเราก็ร้องมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วก็คือ ก็มีตื่นเต้นบ้างแต่ว่ามันไม่เท่าครั้งแรกในการเดินแบบครับ
สั่นไหมปรึกษาใครบ้างเมื่อกี้มีเชียร์กับพี่ตูมตามได้ถามไหม
ก็ ถามทั้งผู้ดูแลถามทั้งพี่ตูมตามถามทั้งพี่นิว ถามหมดถาม YouTube ด้วย <laughs> ก็
ทำกันบ้านยังไงบ้างอ่ะทำกันบ้านยังไงบ้างสำหรับเรา
เมื่อกี้ก็ลองลองลองเดินก่อนครับก็ตอนที่ยังไม่เดินจริงนะครับก็อยู่หลังเวทีก็ลองลองเดินดูแล้วก็ให้พี่ๆเขาดูว่าโอเคไหมอะไร
แล้วพี่ว่าไงบ้าง
เดินไปเถอะตัวตัวแกอะ
แล้วได้ YouTube ดูยังไงอะไรยังไงบ้างครับดูยังไงศึกษาอะไร
ก็ก็ search ไปว่าเดินแบบชาย ก็มันขึ้นมาก็ลองกดดูแล้วก็ ก็ดูดูท่า pose เขาอะไรอย่างนี้ครับว่าจังหวะเป็นยังไงเดินยังไง
ได้นอนกี่ชั่วโมงเมื่อคืนครับระหว่างที่เราตื่นเต้นขนาดนี้กับการดู YouTube ของเราเนี่ยเอาจริงๆเออคือแบบตื่นเต้นมาก
หกชั่วโมงฮะ <laughs> ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ ก็ ถ้าเรื่องนอนถ้าเรื่องตื่นเต้นนี่คือไปแยกได้ครับเรื่องนอนนี่คือหลับเลย
เออ
ก็เมื่อกี้ก็ถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าก็โอเคนะครับก็ไม่น่าเจ็บอะไรก็ ดูไถๆไปได้
ครั้งแรกแบบนี้เรียกว่าครั้งต่อไปนี่ไฟเขียวเราจะสามารถเดินได้มั่นใจมากขึ้นไหมครับ
ต่อไปก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็น่าจะมั่นใจขึ้นครับ
คิดว่าตอนนี้พอออกจากบ้านมีเพื่อนแล้วงานที่จะป้อนกลับมามีอะไรบ้างไหมครับสำหรับตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังลุยอีเวนต์ไปเรื่อยๆครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะมีแบบ ก็อยากลองเล่นละครอะไรอย่างนี้ดูก็อยากไปแบบทุกๆทางเลยครับถ้าได้รับโอกาส
ชอบทางไหนเป็นพิเศษไหมครับอยากลองสิ่งไหนก่อนเนี่ยพออ่ะคนออกมาได้เดินแบบลองแล้วอยากลองอย่างอื่นไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็อยากลองละครดูครับมันน่าจะมันน่าจะขาดขาดอย่างเดียวแล้วครับ ก็เป็นแบบ โก๊ะโก๊ะเกรียนๆนะฮะ
ก็เหมาะกับตัวเองให้มองอย่างนั้น อ่าโอเคไหมคะโอเคนะมาด้วย อินเสิร์ตก่อนลูก ค่ะได้ค่ะได้เลย ถามไม่ทันนี้นะที่ว่าเยอะดูนะ เล่นไว้พันปีใหม่ ถือไม้หนึ่งเอาได้ปะ เอาได้ ไว้พันปีใหม่หน่อยค่ะขอโทษจ้า ขอโทษนะคะ กล้องกลาง
ไม่มีใครแล้ว
ก็
จะ
อวยพรให้ทุกคนนะมีความสุขมากๆนะครับ รักมากๆแล้วก็มาเที่ยวเยอะๆนะครับ ไปเที่ยวโดยระมัดระวังเรื่อง
บอก นักข่าวบอกว่าเดี๋ยว
ขับรถถ้าเมา
แป๊บเดียว
ก็คือแบบอย่าเมาดีกว่าก็
เดี๋ยวขอพี่ก่อนแป๊บเดียว
ถ้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ขับแท็กซี่หรือว่าไม่ก็ก็คือ safe ไว้ดีกว่าครับก็เที่ยวอย่างปลอดภัย ปีใหม่นะครับ ก็ ไม่มี
อยากจะไปแล้ว
ถ้าว่างก็ ก็ จะเป็นแบบพวกทะเล อยากพาไป
โอเค อ่ะครับ โอเคครับอวยพรปีใหม่ครับ
ก็ปีใหม่นะครับก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแล้วก็มีคนรักมากๆแล้วก็งานเข้าเยอะๆครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคจบ
ก็รู้สึกว่าก็โอเคครับ ก็ตอนแรกก็หวั่นๆเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า
รถส่วนตัว
ก็
เขาอ่ะ
ปาดซ่า
ขวามาเต็มคันแล้วไป
แต่ว่าพอเดินออกมาแล้วก็ได้ได้ยินเสียงแฟนคลับตัวเองก็ ก็ทำให้ เปียก มีพ็อปมีไม้มาแน่ แต่ก็คงไม่เท่าครั้งแรก แต่ว่าก็ แฟนคลับตัวจริงมาจาก
ได้ยินเสียงเพื่อนอ่ะ
เขาเขานั่งนั่งรถไฟมา ในการเปิดแบบครั้งแรก ดีใจมากๆ ใช่ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ตั้งใจได้ขนาดนี้นะก็สัญญาครับว่าจะพยายามทำผลงานแล้วก็ รับผิดชอบผลงานให้ดีที่สุดเพื่อ คิดไหมว่าเราแบบว่าเราจะมีความสุข คิดครับก็ คิดว่าคงจะแบบออกมาก็คงจะธรรมดาธรรมดา ว่าออกมาก็ แฟนคลับ ดีใจที่เขาคอยให้กำลังใจเราคอยอยู่ข้างเรา ครับ รายการ ก็ขอบคุณสื่อทีวีพูนะครับที่ อ่า ที่ทีมงานแบบ โปรโมทพวกเราทำให้ให้ไบร์ทรู้จักให้ไบร์ทเป็นที่รู้จักก็ขอบคุณทีวีพูมากนะครับไบร์ทก็อยากช่วยโปรโมททีวีพูแล้วก็จะรักทีวีพูตลอด แฟนคลับ แฟนคลับขอบคุณมากครับที่คอยให้กำลังใจนะครับคอยส่งมาในอะไรนะข้อความแชท ก็ได้ไบร์ทก็ตอนนี้ไบร์ทก็รู้แล้วนะครับว่าทุกคนแบบมีกำลังใจให้ไบร์ทมากมายจริงก็ตอบแทนด้วยผลงาน
แล้วมันมีบ้าง
ก็ไม่ทราบว่ามันจะจริงอะไร ถ้าเราเราก็คงแต่ว่า ถ้ามีคนมาจับคู่ให้เราก็ ก็ดีใจกับ ที่ไป ทำให้คนอื่นเรา จริงไหมอ่ะ ก็ก็โอเคก็คือ คือเน้นก็เป็น ที่ รู้เรื่องเลย ทำให้เราคุยกันสนุก สนิทกัน ไม่หวานก็คือแบบ ไม่ใส่ไม่ใส่เน้นก็น่าจะรู้ว่าแกเป็นคนแบบห้าวอะไร
มีครับ
แล้วถ้าจะเรียกไปจะเรียกเน้น ก็คือไปเห็นตั้งแต่ในบ้านแล้วครับที่เขาออกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ได้แอบ พอเขาขึ้นฉากฉากขึ้นมาเป็นชั้น แกก็เรียกไว้ว่าเน่ง พูดได้ดีมากถ้าพูดหยาบๆก็ไม่เขิน กลัวอะไร ไม่รู้ถ้าเป็นแฟน
ได้ได้ได้
ไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะบอกไม่ได้อ่ะว่าจะว่าแกเป็นจริงไหมอะไรยังไงก็คือตอนนี้ก็
ใช่พี่ไปเอาของไปเก็บนะคะแล้วพี่กินกับน้องเต้กินข้าวกัน
อ๋อใช่ก็ถือว่า
ไปตาย ข้าว
แต่ว่าเราก็
ปีใหม่นี้ครับก็ มีมีงานเข้ามาที่ขอนแก่นครับ อ่าไปเล่นคอนเสิร์ตมีพี่เคกับพี่เนสแล้วก็มา ก็น่าจะเขาดาวที่นั่นเลยขอนแก่นก็ถ้าใครว่างๆก็ไปดูกันได้นะครับ ก็คือได้อยู่กับพ่อครับพ่ออยู่ภาคใต้ ไปก็ทำงานด้วยวันนั้นก็ได้พอทำงานเสร็จก็ได้โทรไปหาพ่อครับบอกรักพ่อ เคยทำแล้ว แล้วตอนโทรไปปุ๊บพ่อบอกลูก มีอะไรจะพูดไหม รู้ทันเพื่อน แล้วมันก็ อายอ่ะก็ไม่เคยบอกก็ ก็กั้นใจบอกไปเออรักป๊านะอะไรอย่างนี้ ป๊าก็หัวเราะ บอก โอ้โหบอกรักพ่อ แฟนบอกบ่อย แฟน ก็ ไม่รู้ว่าก็อยากบอกก็บอก ใครฝากผลงานสักหน่อยครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็มีซิงเกิลแรกครับ ติดตามในชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตเลยนะครับไปก็ตั้งใจมากๆกับเพลงนี้ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเพื่อ ให้ผู้ฟังอินใจแล้วก็ติดตามไป นะครับก็อยากจะฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ็ม วี ก็เพิ่งถ่ายไปครับก็เร็วๆนี้คาดว่าน่าจะปล่อย ก็ช่องทางการดาวน์โหลดนะฮะก็ ระบบ True Move H นะครับกดสองสี่ตัวแล้วก็โทรไปนะครับแล้วก็บอกพนักงานพี่เขาว่า ขอเพลงอย่าเพิ่ง Say No เท่านั้นเลยครับได้ยินไปเสียงไปเนี่ยกรอกหูทุกวัน
เสร็จแล้ว เขาฝากมาแล้วก็ตั้งคิด
ได้ยินป่ะ ได้รูปเดียว เขาขอรูปเดียว ฮะ ถ่ายตรงๆถ่ายถ่าย